ทุกคนวันนี้เราจะมาทำกล่องใส่เว่ยต้ากู่จากละครเรือนไหมมัจจุราชกัน สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nerdsbird นะ ช่องของเราก็จะเป็นช่องของงานศิลปะและงาน DIY เจ๋งๆจากวัสดุเหลือใช้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่พี่ฝากกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ คลิปนี้เราจะมาทำกล่องใส่เว่ยต้ากู่กัน ก่อนอื่นเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อน แล้วไปเริ่มลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกพี่จะตัดกระดาษลังขนาด 15 x 11 เซนติเมตรสำหรับทำพื้นกล่องจำนวน 1 ชิ้น ต่อไปพี่จะตัดกระดาษขนาด 5 x 10 เซนติเมตรและมีส่วนโค้งอยู่ด้านบนแบบนี้สำหรับทำด้านข้างของกล่องอีกจำนวน 2 ชิ้น จากนั้นพี่จะตัดกระดาษขนาด 5 x 15 เซนติเมตรเพื่อทำด้านข้างกล่องอีกจำนวน 2 ชิ้นนะ จากนั้นพี่จะตัดกระดาษขนาด 15 x 12.5 เซนติเมตรเพื่อทำเป็นส่วนฝาอีกจำนวน 1 ชิ้น ต่อไปเรามาประกอบกล่องกัน พี่จะทากาวและประกอบทุกส่วนเข้าด้วยกันแบบนี้ ยกเว้นตัวฝานะทุกคน เราจะทำตัวฝาแยกอีกต่างหากนะ เสร็จแล้วจะได้ออกมาเป็นกล่องลักษณะนี้นะทุกคน ต่อไปเรามาทำฝากัน พี่จะเริ่มจากการใช้นิ้วมือดัดกระดาษให้โค้งแบบนี้นะ พี่จะดัดฝาให้โค้งพอดีกับตัวกล่องแบบนี้นะทุกคน เสร็จแล้วพี่จะตัดกระดาษลังรูปโค้งครึ่งวงกลมที่มีขนาดเท่ากับส่วนโค้งของกล่องแบบนี้อีกจำนวน2แผ่นนะทุกคน เสร็จแล้วพี่จะทากาวลงบนกระดาษรูปโค้งแล้วติดลงไปในส่วนด้านในของฝาแบบนี้นะ จะได้ออกมาเป็นส่วนฝาแบบนี้นะทุกคน ขั้นตอนต่อไปพี่จะฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้แบบนี้นะ จากนั้นพี่จะทากาวลงบนกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วติดลงไปบนตัวกล่องจนทั่วประมาณ1รอบแล้วเอาไปตากแดดจนแห้งสนิทนะทุกคน ติดกระดาษหนังสือพิมพ์จนทั่วแล้วเอาไปตากแดดจนแห้งสนิทก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไประบายสีกัน พี่จะระบายตัวกล่องและฝาด้วยสีอะคริลิกสีน้ำตาลเข้มจำนวน 2-3 รอบ เพื่อให้สีเรียบเนียนนะทุกคน สีแห้งดีแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบตัวกล่องและฝากัน พี่จะตัดกระดาษโปสเตอร์แข็งเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ จากนั้นพับครึ่งทาด้วยกาว แล้วติดลงไปที่ด้านข้างของฝาพับแบบนี้เลย เสร็จแล้วเรามาเขียนลายบนตัวกล่องกัน พี่จะใช้สีอะคริลิกสีแดงเขียนภาษาจีนลงไปบนฝากล่อง พี่สารภาพเลยนะทุกคนว่าพี่ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไร ก็เลยเขียนตามที่เห็นในภาพแล้วกันเนาะ สุดท้ายแล้วพี่จะใช้สีอะคริลิกสีทองวาดตกแต่งลายของกล่องแบบนี้เลยทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วกล่องใส่เว่ยต้ากู่จากละครเรือนไหมมัจจุราช หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้กันนะ หากชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ วันนี้พี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย